ไอ้ตัว คืนกูหน่อยขากูไม่ถึง
ไอ้ ไปมุดน้ำแข่งกันป่ะ ตัวรักไอ้นะ
แต่ไอซ์ยังเป็นกะเทยอยู่นะ
ไอ้ไม่คิดว่าเราอยากลองของแปลกบ้างหรอ
ไอ้ตัว เห็นเกงในกูปะวะ
นี่เรากำลังชนช้างอยู่ใช่ไหมอะ ตัว เราริดสีดวงแตกอะ
แล้วไอ้ไปหาหมอหรือยังอะ
ก็เราไม่กล้าเปิดให้หมอดู
ฝากเอาไว้ในก้นเธอ ให้เธอรับเอ็นอุ่น จำคนที่เธอเคยตูดดำเพราะเอ็นจะคอยติดตาม ไปเสียบก้นเธอนั้น จนถึงวันตูดเธอบาง
มึงปล่อยเบอร์บ้างเหรอวะ ไอ้เขาไปหายายแล้ว
มึงคิดว่าคนที่ไปหายายอ่ะเขาจะสบายเหรอวะแต่กูต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้เหี้ยตัวไหนที่เป็นคนพาไอ้ไปหายาย
ต่อให้มึงรู้ว่าใครพาไปอ่ะมึงจะทำอะไรยายเขาวะ
กูจะเอาตูดแม่ง
มึงถอดกางเกงดิวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรหน้าเด้าเลยเนาะ
กูรู้ กูโกหกกูพูดปด ก็กูเงียน
พรุ่งนี้ สีดวงเราจะเปลี่ยนเป็นสีใด พรุ่งนี้ สีดวงเราจะแตกใน
ฝากริดสีดวงด้วยนะตัว
ฝากเอาไว้ในก้นเธอ ให้เธอรับเอ็นอุ่น